หลายท่านอาจจะ อยากจะไปหาซื้อ ผักผลไม้ปลอดสารไปที่ไหนได้นะครับ
อืม
มีข่าวว่าตลาดนัดเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากๆเขาเป็นตลาดพืชผักอินทรีย์ปลอดภัย นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หลายๆตลาดอาจจะปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีตลาดให้ประชาชนเลือกซื้อสินค้าเกษตรนะครับพืชผักผลไม้สดๆอาหารแปรรูปต่างๆที่ศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลาดเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี นะครับเรียกว่าเป็นสินค้าจากเกษตรกรสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางที่สำคัญสะอาดปลอดภัยไม่มีการใช้สารเคมีด้วย เกษตรกรที่นำผลผลิตมาจำหน่ายเข้าร่วมโครงการยกระดับคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรสู่มาตรฐานเกษตรปลอดภัยแบบครบวงจรของสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจะได้รับการอบรมหลักสูตรการผลิตพืชตามมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภคปราศจากการปนเปื้อนของสารเคมีไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและยังมีมาตรฐาน พี จี เอส คือระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยตั้งคณะทำงานส่งเสริมการรับรองแบบมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมและให้การรับรองการผลิตพืชอินทรีย์แก่เกษตรกรและยังร่วมกับภาครัฐและเอกชนที่มีความต้องการผลผลิตทางการเกษตรภาคการศึกษานะครับภาคเกษตรกร ออกข้อกำหนดและแนวทางวิธีการได้มาซึ่งการรับรองแหล่งผลิตพืชอินทรีย์โดยอาศัยแนวทางและข้อกำหนดของมาตรฐานแหล่งผลิตพืชอินทรีย์ระดับชาติที่เรียกว่า Organic Thailand นะครับเพื่อให้เกษตรกรได้รับการพัฒนาไปสู่แหล่งผลิตพืชอินทรีย์ระดับชาติ ผลผลิตก่อนนำมาวางจำหน่ายจะนำมาที่จุดรวบรวมพืชผักที่ได้มาตรฐานก็อยู่ติดกับตลาดเกษตรกรนั่นแหละครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกษตรกรเนี่ยขนย้ายสินค้าการเกษตรที่ผ่านการตัดแต่งการคัดเกรดการบรรจุเอามาขายที่ตลาดทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการให้บริการเกษตรกรอีกด้วยนะครับฟังดูนะฮะ
เมื่อเกษตรกรได้ รับใบรับรองนะครับไม่ว่าจะเป็น จี เอ พี นะครับหรือว่าใบรับรองเกษตรอินทรีย์หรือว่า พี จี เอส นะครับ ก็คือเมื่อเกษตรกรได้รายได้ใบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับความหวังของทางราชการก็คือให้เกษตรกรนะครับ มีช่องทางจำหน่ายนะครับที่มั่นคงนะครับแล้วก็ถาวรนะครับเมื่อมีช่องทางการจำหน่ายนะครับมั่นคงแล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรนะครับก็จะมีรายได้ เพิ่มมากขึ้น
ตลาดเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเปิดให้บริการทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปอุดหนุนเกษตรกรกันได้นะครับ
อื้อฮือ
นี่ นี่จากมือเกษตรกรถึงผู้บริโภคเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ เดี๋ยววันที่หนึ่งกันยายนนี้เราเดินทางข้ามจังหวัดได้แล้วเนาะ
อ่า
เราก็จะมีโอกาสจะแวะไปอุดหนุนนะคะ
อืม